โอเคครับก็สวัสดีครับพบกับผมช่องก้าวเลอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิป ทำโครงการนะ vlog ถ่าย vlog นะครับ เกี่ยวกับ โครงการจบปวสนะครับ ทุกคนก็ หลังจากที่ห่างหายกัน มาเกือบเดือน ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปทำโครงการนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ว่างเลย ดูเตรียมของ ครับ เสื้อผงเสื้อผ้า โอเคครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปทำโครงการกันดีกว่า ชิบโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านเพื่อนแล้วนะ เอารถเครื่องไปนะครับ ก็ มีแผ่นอันนี้แผ่นหนึ่ง แล้วก็ เตาอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าผมจะไปหมดหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขี่รถแป๊บนึง เจอกัน
A few moments later.
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็
น้อยวางที่พื้นก็ได้
ถึง บ้านเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็
นี่ยืดเลย
กำลังแกะ ของกันอยู่นะครับ
ตรงปากนี่
นี่ครับ
ถ้าเอาแค่ตรงนี้ได้ปะ
แผ่นโง่
นี่
ที่ผมแบ่งมานะ
นี่บุบด้วย
ไม่เป็นไร
ดูครับ
ง่าย
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นแบบเป็น EP นะ
กูลงขายของกู
ของเต็มนะครับทุกคนดูดิ เป็นไงครับเซียน เราจะลอง พลังงานแสงอาทิตย์ได้ยัง
สุดยอด
ตอนนี้แดดก็กำลั
กำลังดี
งดีนะครับ
แต่มันไม่มีอะไรยิบหายดูฟ้าที่มือถือ
กำลังดีกำลังดี
กำลังดีครับวันนี้
เนี่ยยังเป็นปีกขีดพ่นยาอยู่เลยเนี่ย
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะถ่าย ชีวิตประจำวันของการทำโครงการนะครับ ของปวสนะครับ
ของวัยรุ่นโปรเจกต์
เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ดีกว่า
ราวตากผ้า
ดูครับกล้องมันไม่โฟกัสว่ะ แป๊บนึง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโครงเตาปิ้งย่างนะครับทุกคน แล้วกล้องมันไม่โฟกัสว่ะ นี่ครับ เดี๋ยว ก็ถ่ายดูให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณ 3:30 นะครับผม โครงงานแล้วก็ เป็นรูปเป็นร่างนะครับผม ดูดิ นี่ครับ โซลีนอย17เป็นคนเชื่อมนะครับผม นี่ครับ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆครับ ถ่ายวอล์กการทำโครงงานจบปวสนะครับ รอยเชื่อมก็จะสวยๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บงานนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบ ไม่รู้มันจะกว่ากี่ EP นะกว่าจะจบ อันนี้จะเป็น EP แรกครับ เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ อันนี้ก็อาจจะเหมือนราวตากผ้าแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็
คือเราตักหมูครับ
โอ้ โอ้นั่นไง
นี่ครับ เดี๋ยว อันนี้ก็คือแบบ ราวปิ้งหมูนะครับผมนี่ ทำการเคาะนะครับผม
อย่างนี้ดีกว่า ไม่อยู่
นะครับดูนะผมจะถ่ายโอ้ ยังสวยครับเพื่อน นี่เดี๋ยวโซนอย17จะเชื่อมเก็บนะครับ ครับดูครับ วงการช่างเชื่อมต้องสั่นสะเทือน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หมดวันไปวันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายต่อวันที่2นะครับ เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนครับ